ครับสวัสดีครับผม วันนี้ก็ มาอัปเดตนะครับไก่หนุ่มให้เพื่อนๆนะครับได้ดูได้ชมนะครับ วันนี้ก็ได้จับไก่หนุ่มเข้ามาใหม่นะครับ ก็มีทั้งหมด8ตัวนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับดูทีละตัวนะครับ ดูความสวยนะครับของไก่แต่ละตัวนะครับผม ไก่ชุดนี้นะครับเป็นไก่พม่าทั้งหมดนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไก่มีเหลี่ยมนะครับ เหลี่ยมดีแข้งดีนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆดูชมครับผม8ตัวนะครับ ครับไก่หนุ่มตัวนี้นะครับตัวที่1นะครับผม ไก่หนุ่มตัวนี้นะครับพ่อเป็นเจ้านกหวีดนะครับ แม่เป็นคู่เกิด B2 นะครับ ก็เพิ่ง เตะเช็คไป5นาทีนะครับ ก็ เหลี่ยมดีนะครับมีความไวนะครับ ไก่หนุ่มนะครับ แววดีนะครับตัวนี้นะครับผมก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูตัวที่2นะครับ ตัวที่2นะครับ ตัวนี้เป็นไก่ที่ผมแบ่งมาจากพี่ชายนะครับ แม่ของเขาเป็นคู่เกิดเจ้าเยียเบญจลักษณ์นะครับที่ผมได้ นำมา เลี้ยงชนแล้วก็ได้นำขึ้นเป็นพ่อพันธุ์แล้วก็จ่ายลูกมีผลงานมากมายนะครับเจ้าเยียเบญจลักษณ์นะครับ ลูกเขาก็ได้ชนถึงหลักเอ็มเลยนะครับ ตัวนี้มีความพิเศษก็จะออกสีขาวนะครับ เป็นไก่สีขาวนะครับ พาดูชมความสวยนะครับ เป็นไก่ ขนสีขาวปากขาวเล็บขาวนะครับแข้งขาวนะครับ ที่สำคัญตัวนี้นะครับมีความพิเศษคือเป็นไก่แข้งกำไลนะครับ เป็นเกล็ดแข้งกำไลทั้งสองแข้งนะครับ ก็ได้ เมื่อเช้านี้ก็เตะเช็คไปนะครับ เตะเช็คไปหน่อยนะครับเตะไป5นาทีนะครับ5นาทีก็เตะคู่ต่อสู้นะครับ มีหักมีชักนะครับ2ครั้งนะครับตัวนี้ก็ถือว่า ดีมากๆเลยนะครับเป็นไก่หนุ่มคัดผ่านนะครับ VIP นะครับตัวนี้นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ ตัวนี้สุ่มที่3นะครับ ตัวนี้ก็จะออก หงอนแจ้นะครับ สีกดสวยนะครับ ตัวนี้ตะวันฉายนะครับแม่เป็นเจ้าเสือใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นไก่หนุ่มนะครับแววดีนะครับติเช็คไปครั้งหนึ่งนะครับ ก็มีลำหักลำชักเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่ามีความไวแล้วก็แข้งดีนะครับ ตัวนี้ก็มีเกล็ดกำไลหนึ่งข้างนะครับ เป็นไก่เบอร์แข้งลอยดีนะครับ2.7 กิโลนะครับ ออกงอนเจ้นะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ ไก่หนุ่มตัวนี้นะครับ ตัวที่4นะครับ ตัวนี้เป็นเจ้าม้าสีหมอกนะครับ ตัวนี้เป็นม้าสีหมอกนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นไก่สายเหนือสายเตะนะครับ ที่เราได้นำมาพัฒนานะครับ ไก่ตัวนี้เป็นแม่สายเหนือนะครับ ของเพชรพญาลือนะครับ น้องชายได้นำมาเข้ากับสายจักรินนะครับ ก็มีชื่อว่าเจ้าม้าสีหมอกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไก่หนุ่มคัดผ่านนะครับ เตะเยอะนะครับตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็ลอยชน2.5 กิโลนะครับ เตะไป2ครั้งแล้วนะครับ เตะครั้ง2ก็ได้10 นาทีนะครับแววดีมากเลยนะครับ จ้องเตะใส่เตะใส่อย่างเดียวครับตัวนี้นะครับ อนาคตก็น่าจะได้ เป็นพ่อพันธุ์นะครับตัวนี้นะครับ แผลดีมากเลยนะครับ ตีเหลี่ยมหูตานะครับ ที่สำคัญแข้งไวนะครับ ออกอาวุธไวจ้องเตะจ้องเตะนะครับ โอเคครับฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ ไก่หนุ่มตัวนี้นะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็โครงสร้างดีสวยนะครับ ออกเป็นกระดูกง่อนเลยนะครับ ตัวนี้พ่อเป็นเจ้านกหวีดนะครับ แม่เป็นคู่เกิด B2 นะครับ นี่ครับ กระดูกดีโครงสร้างดีนะครับ ใหญ่ ไก่ตัวนี้เหมาะกับ ปะทะไก่เชิงนะครับ เหมาะที่จะปะทะไก่เชิงได้นะครับ เพราะว่าตามเหล่ากอพวกนี้เป็นไก่ชนเชิงดีนะครับ ก็ชนง่ายๆนะครับ เอี้ยวตีบิดตีนะครับ อึดอัดก็มีวิ่งออกนะครับ ที่สำคัญครับแข้งดีนะครับผม ตัวนี้ฝากติดตามด้วยนะครับรอยชน2829นะครับ ตัวนี้เหมาะชนเชิงนะครับ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้คู่เกิดกันนะครับ ตัวนี้จะออกหงอนเจ้นะครับ นี่ครับ พวกนี้ก็ตามพันธุกรรมเหล่ากอก็ใช้ชนเชิงได้นะครับ เป็นไก่แม่นหัวต่ำพิเศษนะครับ กระดูกโครงสร้างดีนะครับ พวกนี้ ชอบตีหัวต่ำชอบตีหัวเรียงนะครับ ตัวนี้ก็ลอยชน2.8 กิโลนะครับ โครงสร้างบึกเลยนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เจ้าสุดหล่อนะครับ ตัวนี้หล่อมากเลยนะครับ เป็นไก่สวดทรงดีลักษณะดีนะครับ โครงสร้างดีนะครับ ตัวนี้ก็ตามเชิงก็ได้ก็ชนได้ทั้งมาทั้งเชิงนะครับ ตามสายนะครับ ก็มีเหลี่ยมขยับวิ่งเตะนะครับ ตัวนี้นะครับ หน้างอนได้หน้าค้างได้มีเหลี่ยมนะครับ แข้งดีตีแรงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นพม่าพัฒนานะครับ ผมลอยชนก็2829ได้นะครับ เป็นไก่กระดูกง่อนนะครับ ผม ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ ตัวนี้สวยมากเลยนะครับ อีกตัวก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ไก่หนุ่มตัวนี้นะครับ ก็กำลังแซมเต็มนะครับ ผม เป็นไก่ที่ชนเชิงเก่งนะครับ ตัวนี้นะครับ มีเหลี่ยมขยับวิ่งเตะนะครับ กดหน้างอนพิเศษเลยตัวนี้นะครับ แม่นหัวต่ำแม่นหน้างอนนะครับ มีเหลี่ยมขยับออกประมาณ2-3 9เตะนะครับ1 ฟุตเตะ1 ฟุตเตะตัวนี้นะครับ ผม ตัวนี้ชนเชิงดีมากเลยนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามนะครับ ไก่หนุ่มชุดนี้ด้วยนะครับซุ้มฟาร์มส.ศิริพรชัยนะครับ ชุดแรกที่จับขึ้นเลี้ยงก็จะได้เตะหลายตัวแล้วนะครับนี่ครับไก่หนุ่ม8 ตัวนะครับ8 ตัวนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ช่องทางการติดต่อก็เดี๋ยวผมแปะไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผม โอเคครับผม